โอ้ต้นจามจุรีครับ ต้นใหญ่มากๆ โอ้จังหวะอะไรจะพอดีปานนี้ครับเพื่อนๆ ปลากินเบ็ดพอดี จุดเด่นของที่นี่ก็คือ รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสวยมากครับเพื่อนๆ โอ้โหบ้านไม้เก่าๆเพื่อนๆ น่ามาเดินเล่นจริงครับ สั่งเป็นกะเพราไข่ดาวง่ายๆ ก๋วยเตี๋ยวแต่ละที่เขาก็ไม่เหมือนกัน ที่นี่เขาจะใช้เป็นผักคะน้า ออกจากซีเคร็ตเรามาเดินเล่นต่อในตัวเมืองเทศบาล บ้านโป่งครับ กะว่าจะหาซื้ออะไรกินนิดนึงแถวนี้นะครับแล้วก็จะเดินทางต่อ คืนนี้ คิดว่าคงไม่ได้นอนค้างในตัว เทศบาลบ้านโป่งนะครับ ออกจากบ้านโป่งเรามาพักที่นี่ครับเพื่อนๆ Raintree Boutique โรงแรมเปิดใหม่นะครับ ที่กาญจนบุรี โรงแรมอยู่ติดริมแม่น้ำแคว บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ นี่ด้านในห้องของโรงแรม Raintree Boutique นะครับ ห้องสะอาดมากเพราะว่าโรงแรมเพิ่งสร้างครับเป็นโรงแรมใหม่ บรรยากาศครับเพื่อนๆ อยู่ริมแม่น้ำแควเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือตัวเมืองกาญจนบุรี สะพานที่เห็นก็คือสะพานสุดใจ ระเบียงด้านหลังห้องมีอ่างด้วยครับ โอ้โหวิว มาดูห้องน้ำครับเพื่อนๆ ขนาดห้องกำลังดีครับเพื่อนๆ มาเที่ยวกาญจนบุรีลองมาพักดูนะครับ Raintree Boutique Hotel อยู่ตรงสะพานสุดใจ สระว่ายน้ำครับเพื่อนๆ เดินลงมาเล่นริมน้ำ ที่ท่าเรือของโรงแรมครับ ช่วงนี้น้ำจะตื้นหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงจังหวะหน้าแล้ง น้ำลง โอ้ต้นจามจุรีครับ ต้นใหญ่มากๆ โอ้โห น่าจะอยู่มานาน ต้องมีร้อยปีครับต้นนี้ บรรยากาศยามเย็นริมแม่น้ำแควครับเพื่อนๆ ออกมาเดินเล่นบนสะพานครับเพื่อนๆ มีคนตกปลาแล้วก็มี เรือล่องแพ เป็นร้านอาหารด้วยครับ และที่เห็นนี่ก็คือโรงแรมที่เราพักคืนนี้ครับ อันนี้พี่เขาตกปลาครับ โอ้โหจังหวะพอดีเลยครับปลากินเบ็ด จังหวะอะไรจะพอดีปานนี้ครับเพื่อนๆ ปลากินเบ็ดพอดี อืม ปลาตะเพียนครับ <laughs>
นี่เรียกกระมัง
อ๋อปลากระมังอ๋อ ตัวแรกปะครับพี่
ตัวที่สอง
อ๋อ ขอบคุณมากครับ <laughs> บรรยากาศสุดยอดกลางสะพานเพื่อนๆ ข้ามมาเดินเล่นฝั่งตัวเมืองกาญครับ ดูบรรยากาศยามค่ำคืน ถนนที่เราเดินเส้นนี้ก็เป็นถนนที่ขนานกับแม่น้ำนะครับ จะมีร้านค้ามีผับบาร์ตอนกลางคืนพอสมควร มีเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่บ้างนะครับ บริเวณนี้ ไม่แน่ใจว่าถนนชื่ออะไรแต่ว่า ลงมาจากสะพานสุดใจอะครับเส้นนี้ ฝั่งตัวเมือง เช้าเช้า ถ้าว่าเราไปทาง ฝั่งที่มันเป็นการประปาของกาญจนบุรีมันจะมีร้านข้าวแกงร้านหนึ่งครับ เป็นร้านดังของที่ของที่นี่เลยขายดีมาก ถ้าใครอยากกินข้าวแกงอร่อยๆผมจำไม่ได้ชื่อร้านอะไรแต่เคยไปซื้ออยู่ ตอนตัดคลิปอะผมจะทำเป็นข้อมูลไว้ให้ด้านล่างก็ได้ ว่าร้านชื่ออะไรเป็นข้าวแกงอยู่ตรงเส้นนี้ เช้าเช้าขายดีแล้วก็ สายๆหมดแล้ว เดินกลับมาถึงโรงแรมแล้วครับเพื่อนๆ บรรยากาศหลังห้องตอนเช้าครับ ฝนตกปล่อยๆ กำลังเดินมาทานอาหารเช้าครับ ที่ห้องอาหารของโรงแรม อาหารเช้าครับเพื่อนๆ มีกาแฟแล้วก็ครัวซอง กับเค้กกล้วยหอม เติมข้าวต้มอีกถ้วยหนึ่งครับ ปิดท้ายตัวจบด้วยข้าวผัดครับเพื่อนๆ มาดูบรรยากาศยามเช้า ริมแม่น้ำ ฝนพรำๆนิดนึงนะครับ ก่อนออกเดินทางเที่ยวต่อครับวันนี้ อากาศดี ตอนนี้เรามาอยู่ที่วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิม จะอยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำแคว เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับของ จังหวัดกาญจนบุรี จุดเด่นของที่นี่ก็คือ รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมสวยมากครับเพื่อนๆ อยู่ติดริมแม่น้ำแควแล้วก็ บรรยากาศดีมากๆ มีโอกาสแวะเข้ามาได้นะครับที่นี่ เดินข้ามจาก สะพานข้ามแม่น้ำแควมาก็นิดเดียว ถ้าเพื่อนๆจอดรถที่ ฝั่งนู้นนะครับก็เดิน ข้ามสะพานมา และด้านข้างสะพานตรง บริเวณฝั่งนี้ครับ จะมีทางลงสามารถเดินเข้ามาที่วัดได้จะมีประตูเปิดด้านข้างเนี่ยครับ นี่ครับประตูทางเข้าจาก ทางด้านสะพานข้ามแม่น้ำแคว ประตูนี้เมื่อก่อนนี้เขาจะปิดไว้นะครับ เพื่อนๆเดินข้ามมา ก็มาลงตรงตลาดคล้ายๆตลาดนัดตรงนี้ครับแล้วก็เดินเข้ามาได้ครับ มาเดินเล่นในอำเภอท่าม่วง บริเวณชุมชนริมน้ำครับ บ้านเก่าๆบ้านไม้เยอะครับ ย่านนี้ ตัวอำเภอท่าม่วงก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ติดกับแม่น้ำ แม่น้ำแควนะถ้าผมดูจากแผนที่ ผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหบ้านไม้เก่าๆเพื่อนๆ น่ามาเดินเล่นจริงครับ เนี่ยครับ เก่าจริงครับเพื่อนๆย่านนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าบ้านพวกนี้จะอยู่อีกนานแค่ไหนนะครับแต่ว่า โอ้โหแต่ละหลังนี่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมายาวนานแน่นอน คลาสสิกมาก โอ้นี่ครับ เส้งหะพาณิชย์ ถนนสีท่าม่วงครับ เดินเข้าซอยนี้มาก็ ยังเป็นชุมชนริมน้ำอยู่นะครับ เก่ามาก เป็นสไตล์แบบที่ชอบเดินเลยครับแบบนี้ เดินแล้วดู บ้านเรือนเก่าๆไปเรื่อยๆมันเพลินดีครับ มีทางทะลุไปริมแม่น้ำ บ้านเรือนดั้งเดิมเลยครับเพื่อนๆ ประตูยังเป็นประตูไม้แบบหนาๆ บ้านใหญ่ๆครับ โอ้โห แบบเนี้ย ในกรุงเทพผมว่าไม่มีแล้ว ใครที่ชอบของเก่า สะสมของเก่าๆมาเดินหาได้นะครับ ย่านนี้ผมว่ามีแน่นอน บริเวณริมแม่น้ำก็มีทางเดินนะครับ แต่เหมือนกับว่า จะทรุดโทรมไปเยอะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับเข้าไปในตัวตลาดอีกครั้งหนึ่งครับ บริเวณที่เราเดินอยู่นี่เขาเรียกว่า ตลาดนางลอยนะครับ หรือตลาดเก่าท่าม่วง เมื่อสักครู่ผมดูจากแผนที่มาครับ ร้านอาหารร้านกาแฟก็มีในย่านที่เราเดินผ่านมา เป็นร้านแบบ บ้านๆนะครับ ของคนที่เขาอยู่อาศัยในย่านนี้ครับ ไม่ใช่ร้านที่แบบ เปิดใหม่หรืออะไรเป็นร้านเก่าแก่ หลังนี้ผมชอบครับ ระเบียงไม้สวย ชุมชนตามริมแม่น้ำ ผมว่า มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเกือบทุกที่ครับ เพื่อนๆลองหาโอกาสมาเดินนะครับ อย่างที่บอก ตรงนี้เป็นตลาดสดนะครับ แต่ว่า ร้านน่าจะ เลิกไปแล้วครับ เพราะว่าเรามาถึงตรงนี้มันตอนบ่ายแล้ว ย้ำอีกทีนะครับ นี่ท่าม่วงนะครับ เพราะว่าข้างหน้ามันเป็นร้านชื่อว่าสยามสแควร์ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิด เดินเล่นไปเรื่อยๆครับ ถ้าเจอร้านไหน น่าสนใจอาจจะแวะลอง กินอะไรดูนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอร้านที่เราสนใจเลยขอเดินเล่นไปเรื่อยๆก่อน เรามาแบบ ไม่ได้เซิร์ชข้อมูลอะไรครับ เดินไปเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสเพื่อนๆลอง search ดูนะครับว่า มีร้านไหนอร่อย เวลามาจะได้มีเป้าหมาย ส่วนเรานี่ไม่มีเป้าหมายครับ เที่ยวไปเรื่อยๆ วันนี้อากาศดีครับ โชคดีที่ไม่ร้อน ถ้าร้อนมากคงอาจจะเดินไม่ไหว มาแวะกินข้าวกลางวันที่ร้านใจดีครับ เดินไปเดินมาหิวและยังไม่ได้กินข้าว เลยแวะกินหน่อย สั่งเป็นกะเพราไข่ดาวง่ายๆ ผัดมาดูน่ากินดีครับ อืม อร่อยครับ อีกเมนูหนึ่งครับเพื่อนๆ คะน้าหมูกรอบ อร่อย ร้านนี้ทำอาหารอร่อย ร้านใจดี ออกจากร้านใจดีมาแล้วนะครับ ว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวต่อที่ร้านโกอู เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก เห็นร้านเขาน่ากินดีครับตอนเดินผ่าน ร้านนี้ครับ สั่งเส้นเล็กน้ำ กับเส้นเล็กแห้งมาลองทานดูครับ สั่ง เป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆ สี่สิบบาท โอ้โห น้ำซุปไม่ต้องปรุงครับ น้ำซุปปรุงมาพอดีครับ อร่อย แคบหมูนิดนึง อื้อหือ กินกับแคบหมูได้เรื่องเลย ก๋วยเตี๋ยวแต่ละที่เขาก็ไม่เหมือนกัน ที่นี่เขาจะใช้เป็นผักคะน้า ใส่คู่มากับถั่วงอกครับ ก็อร่อยดี ไม่ค่อยเคยเจอนะครับก๋วยเตี๋ยวที่ใช้ผักคะน้า แล้วก็ซอยเป็นบางๆ เวลากินแล้วมันจะกรอบๆ กลับมาถึงกรุงเทพแล้วครับเพื่อนๆ มาแวะพักรถแล้วก็ซื้อของนิดนึงก่อนเข้าบ้าน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้าย ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปของเรา บ๊ายบาย